เจริญพรท่านอธิการบดีนะดร.ดาริการัฐพิพัฒน์
เอ่อ
อธิการบดีที่สวยที่สุดในประเทศไทยหรือในโลกเลย in the world
ที่มหาวิทยาลัย
สวยที่สุดเท่ากับก็ยังไม่เคยเห็นหน้ากันแต่ถือว่าสวยที่สุดไปก่อนเลย ครับผม
เท่ากับนี่ไม่ใช่ดีเหรอฮะ
เจริญพรผู้จัดงานนะสโมสรนักศึกษาและประธานคณะต่างๆนะครับผม
ครับ
อะไรครับ นะฮะแล้วก็มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
อ๋อ
DPU นี่เราก็ไปเรื่อยๆนะเราจะไปปัจฉิมนิเทศส่วนใหญ่ผมก็จะไปปัจฉิมนิเทศอาจารย์สมพงศ์ก็ไปด้วยหลังๆ
ครับ
ก็อยากจะให้พูดให้กำลังใจกำลังใจ
ครับ กำลังใจ
แล้วก็การใช้ชีวิตให้มีความสุขในโลก สมัยใหม่แนวสนุกๆนะครับแบบให้สนุกสนาน
อ่า
ณช่วงเวลาต่อจากโน้นไป
นี้ไป
ท่านจะได้พับกบ
พบกับ
ในเวลาท่านลอยคอ
รอคอย
ในฐานะ
ฐานะ
นี่สนุกสนานแล้วแค่นี้ก็สนุกสนานแล้ว
บางทีอย่าคิดมากนะ
ชายเมียง
เชียงใหม่
ชายเรียง
เชียงราย
อีตรดุษ
อุตรดิตถ์
อุดีธานอน
อุดรธานี
เลย
เลยฮะ
อย่าให้รู้นะว่าท่านอธิการทำด้วย ครับผม
ครับอ๋อนี่ความสุขมันง่ายแค่นี้เหรอฮะ
ก็สนุกสนานกันไป อ่ะกำลังใจครับอาจารย์กำลังใจก่อนเดี๋ยวเอาความสุขก่อนนะความสุขก็อยู่ที่ใจเรา
เอาความสุข โอ้
นะถ้าใจเรามีความสุขนะเหนื่อยแล้วก็เหนื่อยได้แต่จะเหนื่อย
ใช่ ใจ
ใจเหลือเกินช่วงนี้เป็นข่าวเยอะ เป็นห่วงแม่
ไม่ถึงอธิการนะ
ผมเนี่ยแหละ นะครับท้อแล้วก็ท้อได้แต่จะท้อเพลียแล้วก็เพลียได้แต่จะเพลีย
<laughs> ใจ ใจ
ฝืนแล้วก็ฝืนได้แต่จะฝืน
ใจ
หายแล้วก็หายได้แต่จะหาย
จะ ต้องหายใจสิ
ต้องพูดสิจะสะดุดทำไมมันสะดุดมันจะฮาได้ยังไง
เออ อ๋อต้องพูดเหรอ
ยอมสละตัวเอง ยอมไม่สำรวมบ้าง
<laughs> เออ
ยอมให้คนว่าบ้างเพื่อให้คนอื่นมีความสุขเคยยอมอะไรอย่างนี้บ้างไหมเราเนี่ย
อ๋อ อ๋อถ้าเกิดว่าบางครั้
เยอะเรายอมมาเยอะแล้ว
งก็คือยอมให้คนอื่นว่าบ้าง
ทำงานมา20 กว่าปีเนี่ยโอ้ย
ใช่
ทำอะไรบ้าๆบอๆให้เด็กได้ยิ้มได้หัวเราะ
เออเออเนาะ
วิญญาณล่องลอยวิญญาณล่องลอยเดินตัดแสงไฟ
นี่คือวิธีความ
เด็กฮาเด็กชอบ
สร้างความสุขอย่างหนึ่งเหรอฮะ
ครับแต่ความสุขที่พูดวันนี้ก็เป็นนักศึกษา
อ๋อ
โอ้มีความสุขยากครับเดี๋ยวก็สั่งรายงานอีกแล้ว
<laughs>
นะเรียน8วิชาสั่งรายงาน8วิชา
เอาก็ให้
บางวิชาเนี่ยผมนึกว่าเป็น สาระนิพนธ์วิทยานิพนธ์ โอ้นึกอะไรไม่ออกก็สั่งรายงานสั่งรายงาน
อืม มัน
แล้วตอนนี้เรียนออนไลน์ด้วยเครียดเวลาเครียดทำไงฮะให้ไปฟังใครให้ไปฟังใครเวลาเครียด
อ๋อก็พศสมปองไงฮะ
พศสมปองพศไพวันพศสมพงษ์ด้วย
ใช่ครับกำลังจะเป็นพศ
นะครับโอ้ยแค่นี้ก็สนุกสนานแล้ว
อ๋อ
นะอย่างที่บอกขยันเป็นข่าวด้วย <laughs> ถ้าในแง่ของนิเทศมีคนเรียนนิเทศด้วยเนี่ยถ้าในแง่นิเทศเนี่ยโอ้โหถือว่าไม่หลุดจากเฟรมเลยนะ
นิเทศ
ทุก
ก็ยังเกาะกระแสอยู่
อ อกทีวีทุกอาทิตย์
สมกับที่ไปโหนกระแสท่านอยู่โหนกระแสตลอด
<laughs> ไม่ได้ตั้งใจ บางทีที่เป็นข่าวเนี่ยคืออยากจะช่วยคนอยากจะเชียร์เป็นคนที่อะไรเข้ามือไม่ได้อะเชียร์ชูเลยเขาถ่ายรูปอะไรเนี่ยปั๊บเนี่ยสมมติใครที่ดูอยู่นะเราขายอะไรนะผมนี่มาปั๊บเลยนะผมนิสัยผมเป็นอย่างนี้
อ๋อ ไม่ได้รีวิวนะที่เขาว่า เหมือนเชียร์กันมากกว่า
ก็ มันก็ไม่ได้อะไรหรอกนะก็มีความสุขกับทุกอย่างเหมือนพศไพวันบอกเนี่ยหลังๆเอาคำพูดน้องมาเยอะเท่เด็กคนสมัยใหม่มีความสุขกับเรื่องธรรมดาเช่นตรงนัดพิเศษเคยเจอกันก็เจอกันทุกวันนี่แหละ
เขา เออเออเออ
ให้มันพิเศษทุกวันไปเลย
อืม
ถึงบางทีความเป็นจริงมันจะไม่พิเศษเพราะเจอกันบ่อยเกินอย่างผมเนี่ยเทศแบบ100 ปีเทศครั้งหนึ่งเนี่ยรับรองใครก็รอ ใครก็อยากฟัง100 ปีครั้งหนึ่งเอาไหมล่ะ
ผมกำลังงงว่า
ฉะนั้นมีความสุขกับธรรมดาต้นไม้งอกมามันสวยมีใบใหม่มาแล้วอะไรเงี้ยรดน้ำต้นไม้มีความสุขเรียนหนังสือได้ทำรายงานมันอาจจะดูยุ่งๆหน่อยแต่ได้เจอเพื่อนมองหน้ามองตามองคนที่เรารัก
ท่านจะเอาจริงเหรอ อ๋อ
เขาชอบคนเรียนเก่งต้องเรียนให้เก่งเขาชอบคนเล่นกีฬาก็เล่นกีฬาเขาชอบคนสุภาพก็สุภาพ
อ๋อ ครับ ครับ
อย่างเงี้ยมันก็มีความสุขอย่างหนึ่งครับอาจารย์ครับ
อ๋อไม่ต้องรอให้สมบูรณ์พร้อมไม่ต้องรอให้มีอะไรเป็นพิเศษ
ถั่วต้ม
ความสุขในทุกวัน
หรือมุมพระอาจารย์สมพงษ์คืออะไรครับ
คือความสุขคือให้อยากให้เรายอมรับว่าปรากฏการณ์ทุกอย่างเกิดขึ้นมันเป็นความโชคดี
ครับ
ถ้าเกิดเรื่องดีก็เป็นกำลังใจ
ครับ
เรื่องไม่ดีก็เป็นการทดสอบสติปัญญาและพลังใจแล้วว่าเราพลังแห่งใจเราลดลงหรือยัง
ครับ
บางคนเจอปัญหาก็ท้อแท้แล้ว
เดี๋ยวมีความสุขกับโซเชียลเงี้ยของผมเนี่ยดูแล้วมัน Messenger เอ้ยคำพูดมาเขาส่งกันบ้านนั่งสมาธิสวดมนต์โอ้เด็กๆน่ารักมีน้องหมาน้องแมวมาฟังเทศก็มี
อ๋อ ครับ
เปล่าหรอกคนก็บังคับอะไรเงี้ยนะ
อ่า
มันก็มีเหมือนกันก็มีความสุขเหมือนกันอีกแบบนึงอะไรเงี้ยนะ
เออ อ๋อบางคนจะเหมือนอยากรอให้โควิดหายแล้วมีความสุขอุ้ย
หรือโลกสมัยใหม่เนี่ยบางทีโซเชียลนะอย่างที่บอกเนี่ยบางทีคอมเมนต์แต่ก่อนเนี่ยเราไม่มีความสุขนะเราจะไม่ชอบกลัวเขาด่าเขาว่า
อ๋อ ไม่กล้าอ่านท่านไม่กล้าอ่าน
จนมีมุกเลย พระมหาสมปองจะไม่อ่านคลิปที่อยู่ใต้อาจจะไม่อ่านคอมเมนต์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอตัวเอง
YouTube อ่ะ
เคยตวัดสายตาไปอ่านครั้งหนึ่ง
เป็นไงฮะ
คนชมเป็นร้อย
คนด่า
เป็นหมื่น มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกจริงๆคนชมเป็นร้อยคนด่าคนหนึ่งบางทีมัน
เอ๊ะจริง
เฟลมันน้อยมันน้อยใจนี่นู่นนั่นไม่น่าเชื่อคนรุ่นนี้มีน้อยใจ
ๆฮะเดี๋ยว ไม่ถ้าเกิดผมเป็นคนคอมเมนต์บางทีผมก็น้อยใจนะถ้าเกิดว่าคนที่คอมเมนต์ชมเราเรากลับไม่ให้คุณค่าและความสำคัญของคนชม
ครับ อืม ฮะ ครับ
ท่านไปใส่ใจคำด่าเอาท่านก็มีความทุกข์สิ
อืม
งั้นมันอยู่ที่การเห็นคุณค่าเหมือนกันนะ
นั่นไง
คนชมเป็นร้อย
อืม อืม
คนด่าแล้วก็มองเล็กๆสิ เขาจะบอกว่าความวิเศษหลวงพ่อเนี่ยติดนันฮัตติดฮัตนัน
ติดนัดหันโอ้ยจะ
ติดนัดหันต้องมีติดใช่ไหม
ติดนัดหัน
ท่านบอกว่าความวิเศษคือไม่ใช่เหาะเหินอากาศ
ครับ
ก็คือความเป็นปกติของคนเรานี่แหละคือความวิเศษ
ถูกต้อง
นะทำไมอย่างนั้นล่ะลองไปถามคนไข้จริงๆก็ไม่ต้องการอะไรนะเขาต้องการแค่หายป่วย
อืม
ไปถามคนที่บาดเจ็บขาเขาต้องการกลับมาเดินเหมือนเดิม
อ้าว
นี่คือความวิเศษที่หลวงพ่อบอกเราตอนนี้เราวิเศษทุกคนแล้ว
เข้าเนื้อหาสาระแล้วคนก็ไม่ฟังหรอก
ครับโอเค
ภาษาอังกฤษได้ไหมเนี่ย
ภาษาอังกฤษคือ
ถามผมก็สีเหลือง
สีเหลือง yellow
มะม่วง
mango
เตา
อังโล
เฮ้ยพูดเป็นเล่นเล่นพร้อมกันนะท่านนาฬิกาด้วยฮะท่านทุกท่านที่ฟังอยู่ด้วยสีเหลือง
<laughs> yellow
มะม่วง
mango
โรงพยาบาล
เปาโล
เฮ้ยสุดยอดไม่ธรรมดา
<laughs> ธรรมดาเนี่ย
สีเหลือง
yellow
มะม่วง
mango
มีด
อีโต้
ไปเข้าเรื่องต่อดีกว่านะฮะ
แค่นี้ก็มีความสุขได้
โอ้ยพูดอะไรไม่ต้องมีสาระตลอดหรอกให้มันอะไรบันเทิงเริงใจกันบ้างรายงานก็ส่งไปแล้วคะแนนก็เต็มที่เราทำเต็มที่แล้วได้เท่าไหร่ก็พอใจเถอะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อบาง
จะ A B C ก็พอได้ดีก็ดีก็พ่อแม่อวยพรเราเอง
ว่า
เรียนให้ดีๆนะลูกนะเรียนให้ดีๆนะลูกนะเป็นไง8วิชาดีมา7ตัวจ้ะ 1.11 ไม่รู้จะเรียนหรือเปล่า
ดีแบบภาษาไทย
ครับผมแล้วก็กำลังใจนะครับพระอาจารย์ครับผมสะสมรอจังหวะรอแล้วรออีกภาษาอีสานเนี่ยง้างแล้วง้างอีกง้างแล้วง้างอีกจนสุดท้ายก็มานั่นแหละได้ร่วมกับ
ครับ ครับ ครับผม
พศไพวันนะน้องก็สอน
อืม
ถือสาเป็นบ้าตาย
ใช่ครับ
คนด่าคนว่าเราอะไรนั่นโน่นนี่อะไรเงี้ย หรือคำพูดของน้องผมเลยสุดยอดมากเลย
ครับผม
ไม่ด้อยค่าคนที่ว่าเราเวลาคนมาคอมเมนต์ว่าไงอย่าด้อยค่าคนที่ว่าเราแต่ก็อย่าไปให้คุณค่ากับคำพูดของคนเหล่านั้น
เออ
นะก็คือไม่ว่าเขาแต่ก็ไม่ต้องเอามาเป็นประเด็นสิก็ทำหน้าที่ตัวเองต่อไป
ผมชอบคำพูดอาจารย์เชนนะจตุพลก็บอกว่าถ้าเกิด
ครับ โอ้ไม่น่าเชื่อเขาให้อัดแค่5นาที10นาทีเตรียมข้อมูลมาประมาณ20หน้า
ไม่ใช่ ครับผม
ต่อไปไม่ต้องห่วงเรื่องสาระเลยนะไม่ต้องห่วงเรื่องเล่าไม่ต้องห่วงเรื่องมุก
ครับ
ผมชอบพี่จังเลยเนี่ย
บางทีก็เติมข้อมูลเข้าไปเรื่อย
โอ้ชอบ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  ดีผมก็จะไปเติมเหมือนกันพระอาจารย์กำลังใจครับ
ยิ่ง ครับอาจารย์เชน ก็ได้บอกพอชอบอาจารย์เชนที่กล่าวไว้ในรายการเจาะใจบอกว่ามองสิ่งที่หายอ่ะคุณจะหมดกำลังใจในการต่อสู้
ครับ นั่นแน่
ถ้าเกิดคิดถึงสิ่งที่อยู่คุณจะต่อสู้อย่างมีกำลังใจ
จ้าเรายังคิดไม่ได้แล้วก็ขอได้เอาของครูบาอาจารย์มาก่อนความหมายคืออะไรครับ
อ๋อบางที ความหมายคือถ้าเกิดสังเกตไหมว่าเราที่เรามีความทุกข์คือเรามองสิ่งที่มันหายไปตอนนี้ คือความเป็นอิสระอะไรต่างๆที่โควิดมันมารังแกใช่ไหมแต่คุณยังมีอะไรอยู่อีกเยอะ
ครับ
คุณกลับไม่มองไง ความหมายก็คือถ้าเกิดมองสิ่งที่มีอยู่แล้วอย่างน้อยเราก็ปลอดภัยอย่างน้อยมีโอกาสเรียนอย่างน้อยมีโอกาสทำงานเนี่ยมองสิ่งที่เรามีตรงนี้
ครับ
อย่างน้อยมีลมหายใจอย่างน้อยมีอะไรที่มันดีเยอะ
ส่วนใครที่มีความลงความรักแล้วบอกอกหักเสียใจ
มองหาเจอ ครับผม
ก็บอกว่าคำว่าหัวใจเนี่ยหัวมาก่อนใจแต่พออกหักทีไรเจ็บที่ใจก่อนหัวทุกที
ครับ โอ้โห
พี่เจมพี่อ้อยก็มา
ครับผม
พี่ชอตว่ายังไงคะ
พี่ชอตนะฮะ
สำหรับพี่นะคะก็ขอให้กำลังใจน้องๆทุกคน จากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต DPU พี่ๆทุกคนขอเป็นกำลังใจและสนับสนุนให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะน้องๆจาก
ครับ อ๋อ
พระมหาสมปองชอตแล้วก็พระอาจารย์ดร.สมพงษ์
ครับ
อ้อยนะก็ให้กำลังใจทุกคนที่จะต่อสู้ที่จะเรียนรู้ทุกปัญหาที่เกิดขึ้นทุกปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นดีทั้งนั้นแม้แต่สิ่งไม่ดีเราก็มาพัฒนาตัวเองเป็นบทเรียน
อ่า อ๋อ
แล้วก็ทิ้งมันไปถ้ามันไม่ดีถ้ามันดีก็เก็บเอาไว้เป็นบทเรียน
ครับ
แล้วก็มีกำลังจิตกำลังใจในการทำทุกอย่างยามเหนื่อยยามท้อยามสิ้นหวังยามหมดกำลังใจเปลี่ยนยามใหม่สิคะ
เปลี่ยนทำไมฮะ
เก่าแต่ก็หานะ
ครับ
หามากหาน้อยก็ไม่เป็นไร
อืม
ครับให้กำลังใจปิดท้ายครับผม
ในวันที่คุณล้มลงไม่ใช่หมายความว่าคุณอ่อนแอหรือพ่ายแพ้แต่แค่คุณลื่นเท่านั้นเอง
โอ้ยตายแล้วศอกแทบจะลงเลยทีเดียว
โยชิบอกของผม
ความฝันความหวังคืออะไร
คนเราต้องมีความฝันนะโยมนะอย่าทำลายความฝันตัวเองแต่มีสิ่งหนึ่งเท่านั้นที่ทำลายความฝันคุณได้ก็คือมีคนมาปลุก
แค่ จะเดินรุ่งเรืองร่ำรวยแข็งแรงมีความสุขเป็นกำลังใจทุกท่านสู้ๆแล้วมีโอกาสได้พบกันในปัจฉิมประเทศหวังว่าโควิดจะไปแล้วเราจะได้พบกัน
ครับ ยิน
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตาโรธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขัง
ธนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
พะลังปิดท้ายจริงๆม้าเร็วยังแพ้ลา
พะลัง เพราะลาไปก่อน
ลาไปก่อน ลาก่อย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 
ต้องลาก่อยใช่ไหมฮะ